สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีเกี่ยวกับการเผาไหม้ของถ่านค่ะ
เริ่มต้นปฏิกิริยาการเผาไหม้ของถ่าน จะมีผลดังต่อไปนี้ และเมื่อทำปฏิกิริยาผ่านไป 15 นาที จะเห็นผลว่าถ่านในเตาเริ่มมีการเผาไหม้เกิดขึ้น เพราะมีความร้อนเป็นตัวเร่งในการเผาไหม้ของถ่าน และเกิดเป็นเปลวไฟให้ความร้อน ทำปฏิกิริยาผ่านไป 30 นาที ถ่านในเตาเผาไหม้ทำให้จำนวนถ่านลดลงจนเกิดเป็นขี้เถ้า และทำปฏิกิริยาผ่านไป 1 ชั่วโมง สารตั้งต้นลดลงจนหมดไป จะทำให้เกิดสารผลิตภัณฑ์คงที่ค่ะ